Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อันไหนที่ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่อดีตความรักความสัมพันธ์ของราศีตุลก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สี่ถ้วย ขี้เหงานะเนี่ยในช่วงอดีตที่ผ่านมา 7 เหรียญ Eight of Swords Wheel of Fortune และก็สี่ดาบนะคะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลมาดูที่ไพ่ใบแรกอย่างที่อาจารย์บอก คุณเป็นคนที่ขี้เหงาขี้เบื่อง่ายนะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาในความรักเช่นเดียวกัน คุณอาจจะเบื่อง่ายรักง่ายนายเร็ว อะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคู่ที่มีความสัมพันธ์ที่ต้องจบลงด้วยความที่แบบว่าเบื่อแล้ว แบบเบื่อง่ายหน่ายเร็วอะไรประมาณนี้ก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะ กับอีกอารมณ์หนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่อาจจะเรื่องมากหน่อยนะ หรือเลือกมากนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะจึงมีบางคนนะคะ ชาวราศีตุลในช่วงอดีตนั้น ก็ยังคงโสดอยู่นั่นเอง ก็เพราะว่าเลือกมากเข้ามาให้เลือกหลายคนแต่มันยังไม่ถูกสเปคอะไรอย่างเงี้ย สเปคที่คุณตั้งไว้สูงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังคงเหงาขี้เหงา ยังคงแบบ ยังเลือกอยู่นะคะ มีตัวเลือกเยอะนะ แต่คุณเลือกมากอะไรประมาณนี้นะคะ แถมเป็นคนขี้เหงาด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7เหรียญสำหรับไพ่7เหรียญใบนี้นะ ถือได้ว่าความรักความสัมพันธ์ในอดีตนั้นคุณเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์ได้เก่งมาก หรือเรียกได้ง่ายว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีในเรื่องของความรัก นะ มีเซนส์ว่าคนนี้จะต้องแอบชอบคุณแน่ๆ มีเซนส์ว่าเพื่อนคนนี้จะต้องแอบชอบคุณ นะ หรือว่ามีเซนส์ว่าเขานั้นแอบนอกใจคุณอะไรแบบนี้ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงอย่างที่เซนส์ที่คุณบอกนะคะ ก็ถือได้ว่าคุณเป็นคนที่มีเซนส์ดีมากในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ แถมเซนส์นั้นถูกด้วยนะคะ ประมาณ 99.9% เลยนะคะถือได้ว่าคุณเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์ดีและก็ประเมินความรักได้ดีเช่นเดียวกัน นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Swords ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้น นะคะคุณเป็นคนที่มีจุดยืนในตัวเองมีอุดมคติในตัวเองนะคะแล้วก็ เขาเรียกได้ว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่เชื่อใครง่ายๆนะคะนี่ก็คือไพ่ดาบเนาะ ไพ่ดาบใบนี้บอกให้รู้ว่า ถ้าคุณจะมีแฟนหรือคนรักเนี่ยคนรักก็จะต้องเชื่อในแบบที่ เหมือนหรือคล้ายๆกับคุณนะคะมีอุดมคติที่คล้ายกันเรียกง่ายๆนะทางศาสนาเขาเรียกว่ามีศีลเสมอกันถึงจะคบกันได้นะในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายคู่ที่แบบ มีอุดมคติที่ไม่คล้ายกันหรืออาจจะมีจุดยืนที่แตกต่างกันทำให้จบมาแล้วหลายคู่เช่นเดียวกันเนาะ สำหรับไพ่ใบนี้บอกอย่างนั้นเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Wheel of Fortune สำหรับไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้นะคะเป็นกงล้อแห่งโชคลาภเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะในเรื่องของการเงินในอดีตนั้นก็คงจะ พูดอีกคลิปหนึ่งเนาะในเรื่องของการงานการเงินชาวราศีตุลนะแต่ว่าคุณมีความโชคดีอยู่แล้วแหละในช่วงอดีตคุณก็มีความโชคดีมันมีเงินแบบ ให้คุณใช้ตลอดอะไรเงี้ยใกล้จะหมดเงินแล้วเงินนั้นมันก็เข้ามาอาจจะเป็นเงินก้อนหรือว่าเงินจากที่คุณไปเสี่ยงโชค อะไรอย่างนี้บางคนเนี่ย ถูกลอตเตอรี่แล้วนะคะในอดีตที่ผ่านมานะสำหรับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะแต่รู้สึกว่าในเรื่องของความรักใน อดีตที่ผ่านมานั้นนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีตุลนั้นมีโอกาสได้กลับไปคุยหรือมีโอกาสได้กลับไปเจอกับคนรักเก่า อีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณทำกรรมดีกรรมไม่ดีร่วมกันถึงทำให้ มีโอกาสได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะรู้สึกว่าในอดีตนั้นคุณอาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิกราศีสิงห์ราศีพฤษภและก็ราศีกุมนะที่เด่นๆชัดๆที่มีโอกาสที่กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง เนาะ โอเคใบต่อมานะคะใบอดีตใบสุดท้ายนะคะก็คือไพ่สี่ดาบ ไพ่สี่ดาบใบนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นฝ่ายที่บล็อก นะคะไม่ว่าจะบล็อกทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Instagram Twitter Line นะบล็อกทุกช่องทางเลยไม่อยากติดต่อสื่อสารไม่อยากรับรู้เธอจะเป็นยังไงก็แล้วแต่อะไรเงี้ยชีวิตของฉันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ฉันอะไรแบบนี้นะคะ มันเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทำผิดหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นงอนหนักมากถึงขั้นแบบ บล็อกเลยอะไรประมาณนี้ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะ รู้สึกว่าในอดีตนั้นชาวราศีตุลนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุลม นะคะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ โอเค ไพ่ปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Cups 6 ถ้วย 1 เหรียญ 1 เหรียญถือว่าเป็นไพ่ดีนะ Eight of Pentacles และก็ King of Swords นะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลมาดูที่ไพ่ใบแรกก็คือ Eight of Cups นั่นเอง สำหรับไพ่ Eight of Cups ใบนี้นะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ใครที่คบหาดูใจกับแฟนหรือคนรักหรือมีคู่รักอยู่ตอนนี้นะคู่รักของคุณจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณหรือเรียกง่ายๆว่าเขาจะสนับสนุนคุณหรืออยู่เคียงข้างคุณนะคะไม่ว่าคุณจะสุขหรือว่าทุกข์อะไรอย่างนี้นะคะมีหลายคู่ที่แบบ มันเหมือนคุณสองคนคบกันแล้วมันเหมือนเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ แล้ว คู่ของคุณนั้นให้โชคให้ลาภด้วยนะนี่ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่6ถ้วยสำหรับไพ่6ถ้วยนะคะเป็นความรักต่างวัยคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณมากๆเยอะกว่าคุณมากๆหรือแก่กว่าคุณอะไรอย่างนี้นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมีความเอื้ออารีเอื้ออาทรมีความเข้าใจกันนะคะนะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีช่องว่างของอายุระหว่างกันเนี่ยแต่คุณสองคนนั้นจูนกันติดนะเข้าใจกันนะคะ และมีบางคู่นั้นมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ระยะทางมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับความรักของคุณทั้งสองคนนะคะสำหรับรักต่างวัยครั้งนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Pentacles สำหรับไพ่ Eight of Pentacles ใบนี้นะคะแสดงให้เห็นว่าตัวชาวราศีตุลในช่วงปัจจุบันนี้คุณมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อน รวมไปถึงได้รับของขวัญที่ถูกใจจากคนรักด้วยเช่นเดียวกัน นะคะนะโชคดี2เด้งเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Pentacles ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะอาจารย์จะขอแบ่งเป็น2กรณีก็แล้วกันนะกรณีที่1นะคะผู้หญิงชาวราศีตุลมีเกณฑ์ว่าจะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุ มากกว่าคุณนะคะแล้วเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือเขาเกิดบนกองเงินกองทองก็ได้นะสำหรับคนคนนี้นะสปอร์ตใจดีนะคะดูแลเอาใจใส่ take care ดีมากนะคะนี่ก็คือแบบ เหมือนพ่อบุญทุ่มเลย นะคะ และก็กรณีที่2นะคะก็คือผู้ชายชาวราศีตุลนะผู้ชายชาวราศีตุลบางคนเนี่ยอาจจะทำงานหรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองหรือมีอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดิน นะคะที่แบบเอาไว้เก็งกำไรอะไรอย่างนี้นะคะหรืออาจจะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าทำงานแบงค์ทำงานสินเชื่ออะไรแบบนี้นะแต่คุณเป็นคนที่เอาใจ เอาอกเอาใจสปอร์ตใจดีกับแฟนมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักแล้วก็ทุ่มเท นะคะถือได้ว่าเป็นพ่อบุญทุ่มคนหนึ่งเลย นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Swords สำหรับไพ่ King of Swords ใบนี้นะคะถือได้ว่าเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีตุลโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่แบบเขามีความจริงจังกับความรักครั้งนี้นะคะจริงจังมากบางทีหน้าเขาอาจจะไม่ค่อยยิ้มนะคะบางทีเขาเป็นคนที่ตรงๆนะบางทีตรงเกินไปอาจจะทำให้คุณเสียความรู้สึกได้ง่ายๆนะที่เขาพูดตรงเกินไปอะไรเงี้ยแต่เขาจริงจังกับความรักครั้งนี้มากๆนะเขาอาจจะทำงานเป็นทนายความหรือว่าทำงานเป็นทหารหรือตำรวจคนที่ทำงานหรือมีอำนาจหน้าที่ในการทำงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะกรณีที่2ก็คือผู้ชายชาวราศีตุลนะผู้ชายชาวราศีตุลมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะว่าคุณทำงานเกี่ยวกับแวดวงทนายความหรือเป็นทหารตำรวจหรือเป็นคนที่มีอำนาจหน้าที่ในการสั่งการ นะคะสั่งการลูกน้องอะไรอย่างนี้นะคะมีบริวารอะไรอย่างนี้นะคะ บางทีอาจจะลุ่มหลงหรือบ้าอำนาจได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะสำหรับผู้ชายชาวราศีตุลนะคะ จริงจังกับการทำงานบางทีก็อาจจะไม่ค่อยยิ้มนะมีอุดมการณ์ในตัวเองสูงมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะคะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ ต้องลงมือทำด้วยตนเองถึงจะเชื่ออะไรอย่างนี้นะ โอเคนี่ก็คือไพ่นะคะปัจจุบันเนาะ รู้สึกว่าคุณนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำนะคะธาตุดินและก็ธาตุลมนะซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ต่อมานะคะอาจารย์ขอดูในส่วนของอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะว่า คุณนั้นจะเป็นอย่างไรหรือความรักของคุณนั้น จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 4 เหรียญ 8 ดาบ 2 เหรียญ และก็ 5 เหรียญต่อมาด้วย The Emperor นะคะ สำหรับไพ่ในเดือนมิถุนายนนี้หรือในอนาคตที่จะถึงนี้นะคะไพ่ใบแรกก็คือไพ่สี่เหรียญนั่นเอง ไพ่สี่เหรียญนะคะได้มาบอกว่าในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวง นะคะขี้น้อยใจ แล้วก็กักความสัมพันธ์เนี่ยเก่งมาก ถึงแม้ว่าจะคบหาดูใจกับหลายคน หรือ คุยอยู่กับหลายคนนะแต่ก็ไม่ยอมปล่อยใครไปสักคนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการกักความสัมพันธ์เอาไว้นะคะนะแถมไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ประหยัดมากภาษาบ้านๆเราก็เรียกว่าขี้เหนียวนั่นเองนะแทบที่จะไม่อยากลงทุนอะไรนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่8ดาบ สำหรับไพ่8ดาบใบนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีความอึดอัดใจหรือมันมีความแบบ มันบางทีคุณอาจจะช่วยเหลือคนรักนะ ชาวราศีตุลนั้นชอบช่วยเหลือคนอื่นแต่ทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อน นะคะเดือดร้อนจากคนอื่นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะในกรณีนี้นะคะ แล้วอาจารย์รู้สึกได้ชัดเจนเลยว่า คุณมีปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาหรืออาจจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลได้ง่ายๆนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ขอให้ดูดีๆนะคะไม่ว่าคุณจะเซ็นค้ำประกันหรือว่าแม้แต่จะค้ำประกันให้กับคนรัก ของตัวเองเนี่ย ก็ต้องพิจารณาดีๆนะว่าจะควรที่จะทำไหมนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเดือดร้อนมาถึงตัวเองได้นะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วบางคนอยู่ ในชั้นศาลในเรื่องของการฟ้องหย่า มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่2เหรียญ สำหรับไพ่2เหรียญใบนี้สำหรับคนที่คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือคุยกันแบบ on on off off นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าคุณสองคนนั้นมีอะไรที่แบบ มีความผูกพันกันทำให้แบบยังวนกลับมาคุยกันได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะคะนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5เหรียญสำหรับไพ่5เหรียญใบนี้นะบางทีเวลาที่คนรักคนรอบข้างของคุณเดือดร้อนคุณก็พยายามที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยแต่ เวลาที่ตัวเองเดือดร้อนนั้นแทบที่จะหาใครมาช่วยเหลือหรืออยู่เคียงข้างเนี่ย แทบที่จะไม่มีเลยนะบางคนอาจจะมาคบกับคุณนะเพื่อหวังผลประโยชน์ก็ได้เวลาที่คุณหมดผลประโยชน์หรือหมดเงินหมดสิ่งที่จะไป support พวกเขาแล้วพวกเขาก็ ทิ้งคุณไป อย่างเงี้ยมีหลายคนเลยนะคะ นะมันเป็นความรักที่แบบบางทีอาจจะมองกันไปถึงผลประโยชน์มากกว่าหรือมองกันที่วัตถุภายนอกมองกันว่าคุณมีรถขับ คุณมีบ้านหลังใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอวันหนึ่งที่คุณไม่มีอะไรแล้วหรือคุณล้มละลายเนี่ย คุณไม่เหลือใครเลยนะแม้แต่ความรัก นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะสำหรับชาวราศีตุลนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะจะรักใครชอบใครหรือจะคบกับใครก็ดูดีๆว่าเขานั้นรักคุณจริงหรือมาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor นะสำหรับไพ่ The Emperor นั้นนะคะเป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีตุลเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษนะหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ นะ แล้วอาจารย์รู้สึกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณ นะคะ นะเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตนะเริ่มต้นมาจากศูนย์เลยนะนี่ก็คือบุคลิกของเขานะที่เขามีหน้าที่การงานดีมีอำนาจหน้าที่การงานดีทุกวันนี้ก็ด้วยลำแข้งด้วยสติปัญญาของเขาทั้งนั้น นะคะ นะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมนะคะนี่ก็คือบุคลิกของเขาด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะบางทีเขาอาจจะจู้จี้จุกจิกอาจจะชอบสั่งควบคุมอะไรคุณไปบ้าง นะก็ค่อยเข้าใจเขาเนาะว่าเขาเป็นอารมณ์ของวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอนาคตหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อาจารย์จะขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีตุลเลยนะ ไพ่ใบแรกนะคะ10เหรียญ10ถ้วย และก็5ไม้นะคะ สำหรับไพ่สรุปนะได้ไพ่10เหรียญหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นไพ่เศรษฐีนะสำหรับไพ่ใบนี้นะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดก นะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายคนรักของคุณ นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกนะคะเป็นในรูปแบบของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือความรักของบางคู่นะชาวราศีตุลนั้นรักใคร่ชอบพอมีความเข้าอกเข้าใจกันหรือเรียกง่ายๆว่าศีลเสมอกันแล้วก็อยากจะให้ความรักนั้นลงเอยด้วยดีนะคะ เริ่มที่จะไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนั้นมาพูดคุยกันในเรื่องของ การที่จะตกลงในเรื่องของสินสอด ตกลงในเรื่องของการไปสู่ขอคนรักให้อะไรแบบนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะ ต่อมาเป็นไพ่10ถ้วยนะคะ ไพ่10ถ้วยนั้นเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกแล้วในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีตุล คุณจะมีความสุขแฮปปี้ดี หรือว่ามีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนะ เพราะว่าคุณอาจจะ work from home study from home นะคะ มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะ แต่ คนที่โสดหรือจะคบหาดูใจกับใครก็ตามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก็ขอให้คุณดูดีๆนะคะ ว่าเขานั้นเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือไม่ เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือไม่นะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นจะคบหาดูใจกับคนที่มีครอบครัวแล้ว หรือคนที่มีเจ้าของแล้ว เข้ามาติดพันหรือเข้ามาชอบพอรักใคร่ชาวราศีตุลก็ได้นะ อย่างนี้ก็ขอสกรีนดีๆก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5ไม้ สำหรับไพ่5ไม้เองเนี่ยนะคะ แสดงให้เห็นว่าชาวราศีตุลนั้น ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน รวมไปทั้งมีความขัดแย้งหรือความคิดที่ไม่ลงรอยกันกับคนรักได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ บางที การทำงานของคุณทั้งสองคนนั้นอาจจะย้อนแย้งกัน เวลาอาจจะไม่ตรงกัน หรือบางที ตรงกันแต่ก็เวลามาอยู่ด้วยกันมีความทะเลาะเบาะแว้งกันไม่เข้าใจกัน นะคะ มันเกิดความไม่เข้าใจในหน้าที่การงานของอีกฝ่ายหนึ่ง นะ ว่า อีกฝ่ายหนึ่งทำงานแบบนี้รูปแบบงานจะต้องเป็นแบบนี้นะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่เข้าใจรูปแบบการทำงานของอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างนี้ก็อาจจะทำให้ทะเลาะกันได้ง่ายๆนะคะ ก็ขอให้ ดูดีๆ แล้วก็พูดคุยกันนะคะ มีอะไรก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ ในการทะเลาะเบาะแว้งครั้งนี้จะได้จบลงด้วยดีนั่นเองเนาะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หรือในอนาคตนะคะ รู้สึกว่าคุณนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุลม รวมไปถึงราศีเมษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะ วันนี้ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ